สวัสดีครับคนรักยีนลีวายห้าศูนย์หนึ่ง วันนี้ เพจยีนลีวายห้าศูนย์หนึ่งมือสองนะครับมานำเสนอกางเกงยีนลีวายห้าศูนย์หนึ่ง ดับเบิลยู สามสิบหก ดับเบิลยู สามสิบหก แอล สามสิบสี่ นะครับเป็นงานไชน่านะเป็นสีบลูยีนเข้มๆนะครับตัวนี้ ตะเข็บกำลังขึ้นสวยนะครับรางตะเข็บกำลังขึ้นสวยนะเดี๋ยวผมให้ดูสีนะครับ นี่เป็นด้านหน้าเป็นงานกระดุมนะครับให้เพจเพจเรานะครับ เพจเราขายเฉพาะลีวายห้าศูนย์หนึ่งมือสองเป็นงานนอกล้วนนะครับที่เพจผมขายนะ เป็นงานนอกล้วนเป็นงานกระดุมล้วนไม่มีงานซิปนะครับไม่ได้ขายงานไทยนะครับเป็นงานนอกล้วนครับมาดูสีบลูนะครับเข้มๆนะครับตัวนี้เป็นงานไชน่านะครับงานกระดุมห้าเมตร เดี๋ยวให้ดูกระดุมนะครับ ให้ดูกระดุมแป๊บนึงเนี่ยนะครับกระดุมนะครับงานกระดุมห้าเมตรนะฮะสองสี่ห้านะฮะ วัดจริงเอวสามสิบห้ายาวทั้งตัวสี่สิบสามปลายขา เจ็ดจุดห้า นะครับตัวนี้นะครับ สีบลูเข้มๆนะครับ เข้มครับตัวนี้ไม่ได้กลางนะเป็นสีเข้ม สีบลูยีนเข้มครับตัวนี้ สภาพเหมือนใหม่เลยครับตัวนี้จะเป็นสภาพเหมือนใหม่นะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลัง ด้านหลังก็สวยๆนะครับสีเดียวกันเลยนะฮะ เป็นสีฟ้า คราม สีบลูยีนนะฮะ เนี่ยนะครับ สภาพไม่มีตำหนินะฮะตัวนี้ไม่มีตำหนิสวยๆเข้มๆด้วย ใครที่ชอบสีเข้มไม่ควรพลาดนะครับอย่างนี้นะฮะ สีแบบนี้สภาพแบบนี้ หาได้ไม่ง่ายครับ แต่ผมให้ดูป้าย เป็นงานไชน่างานหรืองานจีนนะครับเป็นป้ายหนังแท้นะครับ ดูเหมือนมาตรฐานเลยฮะดูมีมาตรฐานเลยนะฮะเป็น เป็นรุ่นห้าศูนย์หนึ่ง เอส ที เอส ที ก็คือจะเป็นทรงขากระบอกนะจะไม่ใช่ขากระบอกตรงเหมือนทั่วไปนะครับเป็นขากระบอกตรงแต่ว่าปลายขาจะเล็กกว่านิดหน่อยนะครับตัวนี้ถ้าเป็น เอส ที นะฮะ ดับเบิลยู สามสิบหก แอล สามสิบสี่ นะครับ วัดจริงนะครับเดี๋ยวผมดูวัดจริงให้นะครับ วัดจริงเอวสามสิบห้ายาวทั้งตัวสี่สิบสามปลายขา เจ็ดจุดห้า นะครับเป็นงานจีนนะครับ หรือไชน่านะฮะทุกวันนี้ไม่ว่าประเทศไหนผลิตนะครับรีไวเนี่ย เกือบจะเท่าเทียมกันทุกประเทศครับไม่ว่าจะเป็น ยู เอส เอ เม็กซิโกตุรกี ไชน่ากัมพูชาพวกนี้งานออกมาดีหมดนะครับพักหลังมาเกือบทุกประเทศนะครับเกือบเท่าเทียมกันหมดนะฮะ และตัวนี้เป็นงานไชน่านะครับ สวยครับ สภาพผ้าแน่นๆหนาๆเต็มๆเลยนะเดี๋ยวผมให้ดูปลายขานะ เนี่ยนะครับปลายขาเดิมๆสวยๆเลยนะฮะ ปลายขาเดิมเนี่ยนะครับลายเย็บยังเดิมๆอยู่เลยเนี่ย ครับ แล้วก็เดี๋ยวดู ไม่แน่ใจว่าจะเห็นตะเข็บไหมตะเข็บน่าจะพอเห็นอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะลองซูมให้ดู เนี่ยนะครับช่วงตะเข็บอยู่ช่วงนี้นะฮะ กำลังขึ้นอ่อนๆเลยนะฮะตะเข็บกำลังขึ้นเลยนะ เอาละครับอ่าเป็นสีบลูเข้มๆนะครับตัวนี้ ตรงไซส์ท่านใดก็สอบถามพูดคุยกันได้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ